เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วที่ธุรกิจร้านอาหารของคนไทยในสหรัฐ ต้องรับมือและปรับตัวให้เข้ากับการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงมาตรการด้านสาธารณสุขที่เปลี่ยนแปลงไปตามความรุนแรงของสถานการณ์ในแต่ละช่วง ผลกระทบที่เห็นได้ชัดคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในย่านไทยทาวน์ในนครลอสแอนเจลิส ที่เคยคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ที่แวะเวียนมาลิ้มลองอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง ข้าวแกง หรือขนมไทย
พอมีโควิดมาปุ๊บทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย พอไม่มีนั่งทานอะไรอย่างเงี้ยความความตื่นเต้นความสนุกสนานนี่คือไทยทาวน์มันก็เลยจะลดลงความรู้สึกที่แบบคนที่คิดถึงไทยทาวน์ก็จะมาณจุดนี้ ปกติก็จะคึกคักคึกคักแต่ตอนนี้มันคือเงียบ ว่างเปล่า
ภัทรพร ศรีบุญลือ พนักงานร้านเรือนแพ ร้านอาหารไทยเก่าแก่ในไทยทาวน์ ให้สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ว่า ร้านเรือนแพต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรการยับยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่เรียกได้ว่าเข้มงวดที่สุดในสหรัฐ ซึ่งห้ามไม่ให้มีการรับประทานอาหารภายในร้านและนอกร้านเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
ถ้าถามว่าคือความรู้สึกลูกค้ามันก็ไม่เหมือนเดิมที่เราจะออกมาใช่ไหมคะนั่งกินท้ายรถหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็เห็นหลายคนอยู่บางทีก็ยืนกินมีลูกค้าบางคนเข้ามาขอขอทานได้ไหมด้วยนะบางคนก็ไม่รู้พี่ก็ไม่เข้าใจอาจจะเป็นก็บอกว่าเออมันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้ว่าอัตราผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในรัฐแคลิฟอร์เนียจะลดลงอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว และอนุญาตให้ร้านอาหารเปิดให้บริการภายนอกร้านได้อีกครั้ง แต่ผู้ประกอบการและพนักงานไทยมองว่ายังต้องใช้เวลาก่อนที่เศรษฐกิจจะกลับไปเหมือนเดิม
มันก็คงต้องใช้เวลาเนาะที่จะกลับมาเพราะว่า เขาเรียกว่าเม็ดเงินมันก็หายไปคนทำงานก็ลดลงทุกอย่าง แต่เราก็อยากจะให้มันกลับมาเร็วๆเพราะว่ามันก็คือ เศรษฐกิจทุกอย่างอะเนาะ
ประธานาธิบดีโจไบเดนไ ด้พยายามผลักดันให้รัฐสภา
Thank you for your patience. We had a very good but long meeting.
เห็นชอบแผนการช่วยเหลือ เศรษฐกิจช่วงโควิด
And while we were grateful for everyone who found work and is earning a paycheck,
สิบ เก้า ซึ่งแผน กระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์
it's very clear our economy is still in trouble.
ครอบคลุม หลายมาตรการ เช่น การให้เงินช่วยเหลือผู้ที่ตกงาน การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ การให้งบประมาณสนับสนุนการฉีดวัคซีน ตลอดจนการแจกจ่ายเงินโดยตรงให้กับผู้มีสิทธิ์ คนละ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ซึ่งคนไทยในสหรัฐมองว่าจะช่วยได้มากในภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปัจจุบัน
มันไม่ใช่ว่าชอบขอแต่เงินนะพี่มองว่าลองดูสิ ถ้าเกิดมันไม่มีเงินอัดฉีดตรงนี้ร้านอาหารเนี่ยพี่ดูลองดูนะร้านอาหารลดการทำงานลดชั่วโมงลดชิปรายได้ตรงนั้นมาจากไหนไม่ใช่ว่าเรารอขอนะแต่เรามองว่าเฮ้ย มันไม่มีเงินอัดฉีดเข้ามาใน business อะเศรษฐกิจมันจะมันจะดำเนินกันยังไงอะงานโดนตัดชิปลงบางคนโดน lay off รายได้มันหดเม็ดเงินมันหดไปอะถ้างานมันกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างมันมันจะไม่มีปัญหาตรงนี้เราก็คงไม่ต้องมารอเงิน สองพัน หรือรออะไรนี้เราก็ยังทำงานของเราปกติ
ในปีที่ผ่านมารัฐสภาสหรัฐได้เห็นชอบอนุมัติงบช่วยเหลือคนอเมริกันที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปสองครั้ง ซึ่งคนไทยที่ทำงานในอเมริกาหลายคนได้รับเงินช่วยเหลือดังกล่าว รวมถึงพนักงานในร้านอาหาร Amazing Thai ในเมืองมินนิอาโปลิส รัฐมินนิโซตา
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่เบื้องต้นนะคะ ดีกว่าที่ไม่ไม่รัฐบาลไม่ยื่นมือมาช่วยเราเลยอ่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังช่วยบรรเทาในสุในในณณเวลานั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเงินอาจจะไม่มากกับกับสำหรับบางคนที่บอกเอ้ยหกร้อยเองพันสองเอง แต่ว่ามันอาจจะมีคุณค่ากับหลายๆชีวิตที่ที่ที่โดนโดนสภาวะโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
กุลสตรีโนรีเจ้าของร้าน Amazing Thai ที่จ้างพนักงานเกือบ สามสิบ ชีวิต มองว่ามาตรการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของรัฐยังจำเป็น เพราะโควิด สิบเก้า ยังระบาดและส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยังเพิ่งเริ่มต้น
ถ้าเกิดได้มาอีกสักตั้งหนึ่งก็ดีนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนที่จะได้รับวัคซีนกันเนี่ยค่ะ แต่เพราะว่าวัคซีนเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทีนี้มันได้ได้แน่เลยสปริงเนี่ยฉีดแน่ แต่เราไม่รู้ว่าสปริงสปริงไหนอะสปริงช่วงเวลาเดือนไหน
ที่ผ่านมาสมาชิกสภาพรรครีพับลิกันหลายคนได้คัดค้านแผนเยียวยาเศรษฐกิจของไบเดน เพราะมองว่าเป็นแผนที่ใช้งบประมาณสูงเกินไป และเห็นว่าควรช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจริงๆเท่านั้น แต่สภาคองเกรสของสหรัฐใช้วิธีการพิจารณางบประมาณแบบพิเศษ ซึ่งแกนนำในสภาจากพรรคเดโมแครตแสดงความมั่นใจว่าพรบแผนการช่วยเหลือชาวอเมริกันนี้จะได้รับความเห็นชอบและมีผลบังคับใช้ภายในวันที่ สิบสี่ มีนาคมก่อนที่มาตรการช่วยเหลือชุดก่อนจะหมดอายุลง สุภกิจภัทรธีรานนท์ วรางคณาชมชื่น Voice of America ภาคภาษาไทย รายงาน